สวัสดีครับ วันนี้ มาเบิ่งบั้งไฟ10 ล้านนะครับพนมไพร กำลังแต่งตัวนะครับ
ขออนุญาตครับ
บรรยากาศฝนตกเมื่อคืน
ข้อมูลครับ
ขี้ตมเละ
ข้อมูลฐานที่ 2 number 6นะครับ
สภาพนะครับผมเละ
หมาย number 6จุดแล้วครับแต่ว่ายังไม่เข้าครับ
คนยังหลายนะครับ พนมไพร
ก็เป็นแก้ไข
แก้ไข ใช่ครับหลงออกจะเข้าเลยครับขยับหน้าไปทางฐานที่4 ครับ
ยกมือนะครับฐานที่ 3อยู่ในเนาะ
โอเคนะครับผมปล่อยนะครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่4ของคุณโคสิทธิ์ฤทธิ์แสงนะครับมอบหมายท่านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ไม่เห็น
เดี๋ยวก็เห็นสินี่
เอาครับบั้งไฟ10 ล้านครับ
ขอโทษขออภัยนะ
พร้อมแล้ว
เอาถ้าพร้อม หางเครื่อง
ท่านอาจารย์วิริชัยดำเนินการครับต่อไป10
ขอบูชาองค์พระมหาธาตุขอคารวะผองญาชาวเมืองแสน
ล้าน
ที่มาจากใกล้ไกลทั่วดินแดน ชาวเมืองแสนต่างภูมิใจที่สมบัติ ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ขอดำรงคงไว้ รักษา เพณี ดีงามสืบต่อมา ทุกชีวาสุขเกษมเป็นปีเด้อ หาเครื่องก็หลังครับ
สวยงามมากนะครับ
30,000 บาท 30,000 บาท
สวยงามนะครับเป็นสวยงามมากเลยเข้ากับบรรยากาศ
จะบอกตบมือแน่บ่จะบอกตบมือแน่บ่
ขอสวดนะครับขอบคุณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
บั้งไฟ10 ล้าน กิโล10 ล้านนะครับ10 ล้าน
คืนปักลงไปหน่อย
ทำไปเขากี่เมฆแล้ว
หายได้นี่หายได้นี่
มือเศร้า เห็นแต่เบิ่งเราบ้างหนึ่ง ยังบ่เห็น บ้างนี่น่าจะอาการเดียวกัน
เอาในเด้อกะทิเอาให้เห็นเด้อ
ครับ
เขา
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เมฆไปแล้วครับ
พูด
ร้อยเอ็ดครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมผมหอมคุณนายครับ
พวดตวดตวด
ตรวจจังหวะ
ผม
โอ
นะครั
้
เฮ้ย
บพี่น้องครั
โอ๊ ยบังไฟยังว่าขึ้นคักขึ้นแน่
บ
ลงมาแล้ว
ครับ
พวดตวดตวดอยู่
โผล่ลงมาแล้วครับ
โอ้
นั่นนะ ไฟ10 ล้านนี่บัดเนี่ย เบิ้ง
พุ่นละพุ่นละไปทั้งพุ่นละ ทั้งหน้ากระบาดพุ่นละ พุ่นละพุ่นละแถวแถวพุ่นเด้อตรงน้องแหวตรงน้องแหว พี่น้องอยู่ทั้งพุ่น
เอาขึ้นลงเร็วเถอะ
นะครับพี่น้องบ้านทรงเด้อบ้านทรง พี่น้องบ้านทรงบ้านกุดแค้น บั้งไฟ10 ล้านของท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ถึงดีครับ ถึงดีแต่ว่าไหลลงมาลึก เตอร์95 คะแนน
โอ้
เอา95 คะแนน
95 คะแนนครับ
95 เด้อ ผู้ใดสิล่องเสียงโชคลอตเตอรี่มาหาคุณผู้วิรชัย